เพื่อนๆค่ะสวัสดียามเช้านะคะเช้านี้เมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ปั่นเลาะชมบรรยากาศนะคะธรรมชาติยามเช้านะคะ ไปด้วยกันนะคะ ดูนะคะวันนี้ว่าเมย์จะพาเพื่อนๆไปชมอะไรที่ไหนกันนะคะ วันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าขึ้นถนนใหญ่เลยนะคะ ไม่รู้ว่ากล้องมัน ขาจับมันทำไมแบบก็แก๊บๆ มันใสๆ ตัวล็อกข้างในมันไม่แน่นเนาะ ไปนะคะไป พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ น่าจะประมาณ7 โมงได้ไหมคะเนี่ย เราหาชมธรรมชาติกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ตัดหญ้าออกซะแบบ เลยไม่เป็นธรรมชาติเลยเมื่อก่อนมันจะมีหญ้าแบบสวยนะ น่าจะตัด จะเป็นช่วงปีใหม่ หรือยังไง <laughs> ไม่แน่ใจ ว้าว ขึ้นสะพานนะคะเพื่อนๆค่ะ ขึ้นเนิน ธรรมชาติมีไว้ให้เราชมนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วแต่ใครจะ ชอบ แบบไหน สำหรับเมย์ชอบแบบ บ้านๆเนาะ เป็นคนบ้านๆ ก็ วันเสาร์ ช่วงบ่ายเมย์ก็จะกลับบ้านก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆด้านนี้ก็เป็นสวนนะคะ สวนไร่นาดงตาลนะคะเพื่อนๆค่ะ ของชาวบ้าน เราชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ยตรงนู้นไม่รู้ทำอะไร ก็รถเยอะนะคะมอง ไม่ค่อยชัดถนัดนะคะ <laughs> ก็เอียงๆกล้องไปนะคะ เดี๋ยวขากลับมองดูอีกทีนึง ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ด้านนู้น ริมแม่น้ำเดี๋ยวเราค่อยไปจอดดูกันนะคะ ตอนนี้ ขออนุญาตปั่น ทำเวลาก่อนนะคะ เดี๋ยวพระอาทิตย์จะขึ้นสูงแล้วไม่สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เมย์อยากแบบ เลาะไปหาดูลุงนะคะ ไม่ได้เจอคุณลุงนานเลยนะคะเนี่ย ก็ชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยกันกับเมย์นะคะเพื่อนๆ ว้าว ใกล้ถึงแล้วนะคะ ใกล้ถึงแล้ว เราจะเลาะตรงไปหาดูคุณลุงก่อนนะคะ ว่าแกมาไหม เออ ไข่ บ้านนี้ก็สวยนะคะ บ้าน มีเซเว่นด้วย อันนี้ก็จะเป็นอบต. หมาเยอะหลายๆ หมาเยอะหลายๆ เข้า ไปท่าน้ำกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ไป โอ้โหดูรถยากนะคะนี่ ต้องกลับรถ ตอนเช้ารถเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ข้ามถนนอันตรายนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็เลย อันนี้กล้องไว้ก่อนนะคะ ซื้อของไม่ได้เห็นของจริงนี่มันก็ลำบากเนาะ ตาดีก็ได้ตาร้ายก็แบบ ได้ของไม่ดีมานะคะเมย์เสียเงินไปฟรี2 รอบเลยเนี่ย กับไอ้ไม้เซลฟี่นะคะ พอมานี่ใช้งานไม่ได้นะบางทีน็อตที่มาต่อก็หลวม ใช้การไม่ได้ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ เมย์ก็จะปั่นเข้าไป หาลุงดูลุงก่อนนะคะที่ท่าน้ำ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เอารถจอดข้างนอกก็ได้เนาะ เดินเลาะเข้าไปนะคะเพื่อนๆค่ะ หน้าตำบลท่าลานนะคะ ท่าลาน หมู่บ้านท่าลานนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้พระอาทิตย์กำลังสวยเลยเดี๋ยวก่อนนะคะ หาจอดรถร่มๆก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ หาร่มจอดรถก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็พาเพื่อนๆมาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะอบตชุมชนบ้านท่าลานนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ นี่เป็นสวนหย่อมของร้านอาหารบ้านตาลค่ะ ที่เป็นข่าวกันใน โลกโซเชียลนะคะว่า มีข่าวเรื่อง คุณแตงโมนะคะ ที่เธอมาทานอาหารที่นี่แล้วค่ะกลับก็เธอมีอุบัติเหตุนะคะ ตกน้ำนะคะทานอาหารที่นี่นะคะร้านอาหารก็จะอยู่ริมน้ำด้านนู้นนะคะ จะเปิดช่วง 11 โมงถึง ค่ำๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปเลาะกันนะคะ เดี๋ยวเราเลาะลัดเข้าไปในสวนหย่อมของ ร้านอาหารบ้านตานึกนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปโผล่กันที่ ชายน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกไม้นะคะ สวยงามนะคะนั่นๆๆๆซูมไปนะคะ ก็สวยงามยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีเรือกันแชงนะคะ แถวนี้ก็เลยเรียกกันว่าบ้านกันแชงนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้โหพระอาทิตย์ ตรงนี้สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ไปริมแม่น้ำด้วยกันค่ะเมนะคะ ไปสู่บรรยากาศนะคะ ริมแม่น้ำยามเช้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะสายแล้วพระอาทิตย์ขึ้นสูงนะคะนี่นะคะ เรือกันแชงนะคะ ดอกอะไรเอ่ย ใช่ผู้ละหงหรือเปล่า กำลังออกดอกตุมๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ดอกตูมเลยนะคะยังไม่บานนะคะในนู้นก็จะเป็นนู่น สวนหย่อมนะคะ ที่สำหรับไว้ถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ ของลูกค้าที่มานั่งรอนะคะ ที่มารอที่จะทานอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นเรือกันแชงสมัยโบราณนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เอามาตั้งไว้นะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศสดชื่นยามเช้านะคะ ที่ท่าน้ำนะคะ หมู่บ้านท่าลานนะคะตำบลกระแชงนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปสู่บรรยากาศ ริมน้ำด้วยกันยามเช้ากับเมนะคะ ก็นี่มีคนเอา รถมาจอดไว้นะคะ น่าจะมาตกปลาหาปลานะคะ ไปล่องเรือหาปลาเขาก็จะเอารถมาจอดไว้ที่นี่ มีเครื่องออกกำลังกายกันด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ บรรยากาศยามเช้านะคะ อยู่ร้านอาหารบ้านตานิดจะอยู่ด้านนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็จะมีร้านกระแชงมอนด้วยนะคะ อยู่ถัดไปนะคะ อยู่ถัดไปจากร้าน บรรยากาศนะคะ ยามเช้านะคะที่นี่ ท่าน้ำนะคะ ตำบลกระแชงนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศสดชื่นมากๆเลย โอ้ย นี่ก็จะเดินลงท่าน้ำ ค่อยๆลงนะคะ โอ้ยท่าที่นี่ดีอย่างนะคะเขาเทเป็นปูนนะคะ มันก็เลยแบบจะไม่โยกเยกโขงเคงเหมือนท่าอื่นนะคะ ท่าอื่นนี่ยืนแล้วโคงเวียนหัวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นไงบ้างคะวิวบรรยากาศริมแม่น้ำยามเช้านะคะนี่นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามยามเช้านะคะ นี่จะซูมไปให้ดูนะคะ จ้ามากๆเลยแสงแต่ว่า พอเข้ากล้องแล้วมันย้อนแสงมันจะไม่สวยนะคะ มีหมอกลงจางๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ที่ท่าน้ำนะคะ โอ้ย สดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พามาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่ท่าน้ำนะคะ บ้านกันแชงนะคะเพื่อนๆค่ะ บ้านกันแชงตำบล สามโคกนะคะอำเภอ <laughs> ตำบลกระแชงอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะเพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ